เว้าไว้ก่อนนี่บ่น่าเว้าเลยป่ะนี่แม่คืออิ่มหรอปู
ไป กล้วยรายการอยู่ทำเนาะ
กินอยู่บ่ก้อยมัน นี่ตุนเด็ด ม่วน หนึ่ง สอง สาม แถม มาเบิ่งผักกัน ได้หยังเนี่ยเนาะ หาเหี้ยไก่มาเนี่ยนี่ครับในหอม หอมบัวด้วยเสื้อไหมครับผักกาดเย็นครับผักกาดดอกครับก็พริกโดดเนาะ ทิบเขาทิบน้อยๆครับกับเนื้อจวดจักหน่อย เตรียมเรียบร้อยครับเดี๋ยว ไปเบิ่งกันครับอยู่หนองครับว่าที่ได้คือบ่ได้เนาะ โอเคครับเจอกันอยู่หนองป่า กินกับเฮียไก่ถ้ากี่เห็นบ่เห็นครับเฮียไก่ก็เลย เดี๋ยวรอเบิ่งครับ
ที่สองไทย
ครับ มายามตุ่มกลุ่งครับ ไปยังไป นี่นี่นี่
บ่
ยืนเที่ยงที่รี่อยู่
อย่าลืมข้าวอยู่
ยังไปพี่ยังเทิงพี่ ยามตุ่มกุ้งครับตัวเครื่องเข้ามาเรียบร้อย แต่ว่าเสียดายเนี่ยเฮียไก่ไปยามบางร้านครับที่
ไป
คลิปก่อนๆเนาะ นี่พี่มาพี่ลงมาพี่
ไปนี่เนาะไปพี่ไปไปลงไป
ลงมา
ไปแม่
หวยมาจับแน่หวย
อืมคือเก่าน่ะ
เก่าเนื้อได้อยู่เลย
แล้วมาใส่ยัง จะขวางเนาะ
นี่ครับมาลุ้นกันว่าที่มีพ่อโตบ่ เฮียไก่ว่าบ่มีเห็นบ่น้องนี่กุ้ง น่าจะบ่มีอีหลีครับ
นี่
มีจักโตเลย
ว่ามีเขาบ่
มีจักโตเลยอยู่นี่ โอ้ย กินแห้วแล้วงั้นนี่
มันจะตุ่มกันยังบ่เขาเนาะ
เดี๋ยวครับมาเบิ่งอีกเกินสักหลังกัน เอาหาใส่หลายหม่องตรงนี้ล่ะ มาเสื้อดอกว่าที่บ่ได้ยักตูน อันนี้มีอยู่ครับ นี่อยู่ตาบ่หลายกะ
ตุ่มยังบ่เขา เขายากอยู่ ลอยเสื้อน้ำรอขัง ห่าง แต่ครึ่งๆอยู่
เดี๋ยว ยังเนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
โอ้ยสิบหลังเศร้าหลังหุ่นเนาะ
หลายสูที่
อืม โอเคครับ เก็บสะสมสิบ่ได้หลายคำอยู่บ่กินข้าวแล้วบ่
บัว
เออพอดี
ที่ละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะลงหน้า
โอเคครับเดี๋ยวยามกันยามอีกหลายๆหลัง เดี๋ยวมาเบิ่งผลลัพธ์ว่าจะได้หลายโตทำไหนเนาะ กุ้งเขา โอ้หมด เบิ่งเอาโลดหลายคือบ่หลายครับ ซ้ำหลังหนึ่งตะเกาครับ ก้อยกุ้งหอยล่มสลายเลย กรอบให้เบิ่ง เว้าไว้ก่อนนี่บ่น่าเว้าเลยป่ะ ยังหน่อยอยู่ เปลี่ยนแผนครับ โอ้คุยไปเยอะ พลาดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนแผนใหม่ครับพอดีพักเอาไว้กินกับพอดี แผนสองครับ นี่นี่ส้มตำห้อง พอดีพักอะใส่เลย เข้ากันครับ เวลาฟันมาหงกัน พลาดโอกาสครับนี่แหละกันหาอยู่หากินครับ ต้องมีพลาดบ้างว่าแต่ของเสียกไปคุยไปเยอะ มันก็ต้องแบบนี้แหละครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเทนาแก้มือไหมครับหาน้องดีๆกุ้งให้ไล่กันโอเคเดี๋ยวฟาดมาหงกัน ชมบรรยากาศ บรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าครับฉากหลังเนาะโอเคครับ ฟาดมาหงกันเลย อุปกรณ์ใส่ต้ม ต้มบักไล่บ่ถือ ทานหงเพชรตามหงเพชรครับโอ้หงเอาไว้นี่ครับหง อายุต้นเพิ่นเลยประกอบครับใหม่ๆเลย พอดีเขาเที่ยงพอดีครับ ว่าอย่างเงี้ยไข่ต่ำคือสิบ่ได้กินง่ายครับเดี๋ยวต่ำเองครับ มันซ่าครับ ใส่เพิ่นต่ำกว่าที่ว่าต่ำโลดนะ ประสาทมากับน้ำ น้ำกิน ฮะครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอนฟานแล้วตอนตำเขาครับนี่โชว์ฝีมือแซ่บๆเลยมือเนี่ยเดี๋ยวรอบเบิ่งตอนนั้นครับ ครับ หุงเขาก็ฟานเรียบร้อยครับ อย่างงามเลย เตรียมลงก่อนเลยครับ เตรียม เตรียมทวนอย่างดีดิ อ๋อโดดนี้เบิดละ โอเคครับเอาพริกลงเลยตั้งบโดด เส้นหุงเซ็กหน่อย พริกกับ อย่างเยอะเลย ครับปรุงกันเลยตามเรียบร้อยครับละเอียดยิบ ครับแหลกกันน้าวก่อนเลยครับ เปรี้ยวๆจังหน่อยครับ อาเส้นหุ้งเขาหลาย น้ำลายแตก น้ำก็สดๆตัวเฮียไก่เลย หอมหอม จะเปียกจังหน่อยจะเปียกกัน ลงเปียก น้ำตาลกันเค็มครับ นี่ตุนเด็ด นวล หนึ่ง สอง สาม แถม บอกไปเลยเมื่อนี้ หิวมากแล้วเขากันนะ ปลาแดกกระจายครับ อืม อืม โอ้เปลี่ยนไปเลยว่ะ สั่นเริ่มเบิ้งครับอัดมาแน่น เม็ดอย่างนี้เนี่ยคลุกลิกคลุกลิกอยู่ ครับเส้นลงเลยแบบนี้เนี่ย บ๊บ บ๊บ อืม อืม เนี่ย อ่ะ หยอกไม่บากัน ต่ำเบาๆครับยังไม่เฮีย โอ้ จิ้มกันนะ อืม แข็งนะโอ้น้ำปลา อืมที่เด็ดมัน นี่ครับ นอนลงไป อืม นอนลงไป นี่ครับ นอนลงไป ผมเรียกหน่อย อืม นำเลย ตามมาครับ หิวแล้วหิวจัด กุ้งเขาบริหลายมือ
นี่กินไหม
จะกินไหมใช่ไหมเนาะ
ผักผูใส่หูทุ่งนาบ่
อยู่เงี้ยทุ่งนากับมี
ว่า
สูตรมาเอียกใกล้
นี่ละ เยอะๆนะเนาะ
ของบ้านบอกก่อน ที่ประโดดนี้บุกุ้งอ่ะ
ไว้
กินน้ำจกลงบอก
อืม แต่กับเขาที่หลัง
เดี๋ยวจวดจัดตรงไหนครับ เก็บไงกัน
ไป ง่ายน้ำหมดที่นี่
แนะนำไป
หาปลาเอาหมกก็
เนี่ยแมนบ่
น้ำแรงอยู่
ตรวจอยู่บ่
นะ
ตรวจอยู่บ่
เดี๋ยวดู เอาเคียงมาซอดเอา วิ่งตากูเลยที่นี่
อืม
บาทเดียวว่า ทำอย่างหมก หมก อยู่ตัว
เฮ้ย ความเพียงเลยถึงของหวานเลยบ่ มาครับมา กำไส้กำไส้เลย อืม น้ำจังว่าดินเส้นเอาฮักที่แบบนี้
อยากศึกษาเนาะสิ
อืม ไว้แล้วหิวเขา เนี่ยเครื่องหอยมาครบปัด ผักหญ้า
ยังหากินว่าไหนยัง
ผักมันกัน โอ้ ตัวนี้มันล่ะ มันหายากกู
เมนูอย่างมึงยัง
โอ้เฮียมากินไหม ตัวนี้มันล่ะ
ไปฟังถึงไว้เลยวะ
อืม
ได้บิ๊กบุ๊กเหรอ หาแล้วเสียรัดบ่ อืม
เนี่ยปลาแดกเข้มมาร่องกันนะ สู้สิค้ำกันนะ อืมโดดนี้มันล่ะ ลอยน้ำตำมือกัน สู้สิปลาแดกกัน อืม เข้มอยู่อ่ะ
อืม บ่ไถบ่ไถเดียว ควรมันหรอกว่าไถเห็น ว่าไถอีกบ่
ยุบยุบเตือน
ได้น้ำเปลี่ยน
ตัวเจ็ดให้ตาเลยอ่ะ เอาให้เอาให้เลย ทำยังไง
มันดีดีมีที่
อืม
ไข่ก็หลายออกมาเหรอ
ทำ อาหารภัตตาคารเนาะ อืม บวยลงไป อืม ฟินในปากเลยปะ
ก็มีเนาะ น้ำอันนี้เลย
นั่งไว้ใส่อยู่หันเบิด แต่การเขาว่าได้บีบหัวมันบ่โอ้เห็นมันเบิดละ
เอ๊ะ
บีบไปนะแม่
น้ำฟีดไว้ตัว
โอ้ บ่แล้วตอนนี้เขาปากเลยอ่ะมันเล่นได้ดากปาก
ให้ด้วนบดอันดีด น้ำจากเปียกเขาดา
ผักมันใช่
ดีดน้ำจากเทตาโว้
ไม่พอตัวได้จะ แก่มือไหมฮะ
หืม
กุ้ง หากินยากครับ หาอย่างกับพ่อบันนั่นครับตรงนี้ อึด อืม เอาโอ้ยปูไปละปู นี่น้องตีนบ้านหลายอยู่ปู เดี๋ยวเจอกันเนี่ยนี่เนี่ยคืออิ่มหรือปู
ไป กล้วยด้วยกันด้วยทำเนาะ
กินอยู่บ่ก้อยมัน
ด้วยกันเยอะละ
เดี๋ยวเขาไป
จำนี่ฮะ
กินเขาไปในบ้านมือน่ะ
มื้อนี้บ่ได้บ่
พี่กินไรเฮียให้อยู่เนี่ย
บ่ได้เฮ็ดเนาะไม่เนาะ
บ่
กล้วยจังซั่น
ใส่ก็ ทางลงกันเนี่ย
อืม
หนาวไม่ทีบแบบนี้ ลมเย็นๆ
อยากอาบน้ำด้วยสิ
ตัว
เดี๋ยวด้วยก็คือว่า
ยิงหน่อยได้สอนได้
หืม
ยิงหน่อยเนี่ย หนาเอรีอยู่
บ่ แต่ว่ากุ้งแล้วสิ
บรู้แล้วมองไงกัน
ไอ้นะกุ้ง
หาเอาทุกตัวครับหายากอยู่ ไม่ได้แค่ละตัว ต้องแม่ซุ่มบักลายนึง อ๋อที่นี่เบิดแล้ว อืมเส้นเข้าไปพี่พ่อกู กันไปกันเต้น แซ่บเลยเนาะ ไม่ได้กินของสดตรงที่โดน ต้องไว้โซ่ยได้น้องเจ้าของแล้วสอนนั่นลื่นเนาะ สอนข้าวเดียวครับ ไปทำกุ้ง อืมแต่น้ำเมี่ยมไม่ได้กันกุ้ง โอ้เต้นครับแก สดเลยบ่เนี่ย
วะ
สายสดดิ
เบิด นะครับ
อืม
ลูกบอกว่าเลยวะ
หนวดเลย เส้นเขาห้อนหำเต็ม กินก็ หาหนัก หอมปีกหอมอะไรก็มีเนี่ย โอ้คักคักคัก แบบนี้ตั้งแมน กินข้าวกินน้ำ แบบนี้
แล้วมันพ่นทางเป็นได้กันอยู่
หนัง
ไอ้หาเห็ดเสียหน่อยไว้ที่เรื่องอยู่
อุ่นผูก
บางทีแล้ว ต้นไผ่ความบ่เนาะ เลย มันเบิดมือเลยเนาะ
ประหยัดตัวฮะ
จะสองโมง เดี๋ยวเลย จนฮอด ห้าโมงแล้ว
อืม เข้มมากกว่า
นั่นมันของในการเลย
เนาะ
ว่าเขาไปพร้อมแล้ว
พับใส่กันเลย จำมาที่ กินกระแทบเลย ไก่ยังกินต้องโม่แต่ แซ่บแซ่บมือ คักคัก อืม ของหวานตามเลย คักเลย อ่ะสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับเนาะ บรรยากาศดีๆครับตรงไหนตรงหน้า บ้านเกี่ยวของเกี่ยวน้ำเดี๋ยวมาซอยเฮียไก่ก็ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ ไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ